โอ้โหนี่เจ้าสัวนี่สวยมาก แชมป์โลกจริงๆ เจ้าสัวทองเหลืองอ่ะนี่ สวยมากๆเจ้าสัวเนื้อเหลืององค์นี้สวยเลยอันนี้แชมป์จริงๆ เจ้าสัวเจ้าสัว นี่จัมโบ้สวยกริปเลยนี่แป้งเดิมๆเลยเอาไหม นี่ จัมโบ้หนึ่งจัมโบ้หนึ่งสวยกริปเลยนี่สวยกริบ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 เลย นี่ล็อกเก็ตบรรจุเขาเรียกว่าบรรจุอังคารธาตุ หลวงปู่โตะเขาสร้าง108ชิ้นนะครับอันนี้องค์ที่11นี่ องค์นี้นะเป็นพระกู่วัดรังสีเขาบอกว่ามีพระวัดรังสีชีวีไม่วอดวาย นะครับนี่อันนี้สวยด้วย สวยมากกู่วัดรังสีพิมพ์สมาธิสวย อันนี้ไม่ใช่โสธรนี่อันนี้หายากกว่าโสธรนี่ไล่ขิง โสธรจะเจอบ่อยกว่าครับอันนี้เป็นไล่ขิงครับผม นี่ว่าไล่ขิงจะหายากกว่าโสธร เจอโสธร10เหรียญเจอไล่ขิงเหรียญเดียวนะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือ วัดธรรมศาลานี่โอ้โหอันนี้ก็สวยนะสวยเหลือเกิน นี่ โอ้โหนี่ปิดตาเงินล้านเนื้อใบลาน โอ้อันนี้สวยว่ะกริปเลย เงินล้านใบลานกริปเลย องค์นี้ก็จัมโบ้จัมโบ้หนึ่ง จัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โตะสวยกริป อันนี้ก็เป็นพ่อหอมวัดชากหมากระยองเนื้อทองคำจานอลังการมากนี่ ก็ยังมีอีกเยอะนี่เหรียญหลวงปู่ภู วัดอินสวยๆกริบกริบนี่สมเด็จปู่ภูนี่ก็มีนี่สมเด็จปู่ภูเนี่ยใช้แทนวัดระฆังได้เลยเนี่ยปู่ภูเนี่ยลูกศิษย์ก้นกุฏิเลย ลูกศิษย์ก้นกุฏิสมเด็จโตเลย หลวงพ่อทองวัดราชโยธามีครับนี่ไงมีทั้งหน้าจมหน้านูนเลย หน้าเขาเรียกหน้าจมหน้าลอยนะครับมีทั้งหน้าจม นะครับ หน้าจมอันนี้หน้าจมอันนี้หน้าลอยนี่